น้ำเดือดยัง
นี่อ๋อนู่น ตาบ้าน
นี่ เอาไปใส่น้ำนู่น
ไม่ใช่อะไร
เอาก็บอกว่าบ่ต้อง ป้าบอกว่าบ่ต้องปรุงไว้ บ่ให้กิน
คนงานมาเหรอ
เอาเส้นเยอะปะ เขาจะให้เขาลวกให้เลย
เอาตัวเองกินก่อนเลย เดี๋ยวเขาจัดการ
เอาปรุงไว้แล้วดูแบบเนี่ย เขาไปทำงานมาแบบสายเหรอ โทรเรียกจากงาน
มันบ่จืดนะลุง มันบ่จืดนะ
จักแล้ว
เขาปรุงนิดเดียว เขาปรุงแบบยังไม่ได้ใส่เครื่องเยอะเลย เขาปรุงแบบ
ไปสูบน้ำ สูบน้ำต่อ
นะ คือไหมพ่อ
แซ่บ แซ่บ
ฮ้อนไง
เนี่ยค่ะ จำเป็นนะ
พ่อจะคือไหม
ของน้องมาแล้ว
แม่ไม่กินละ พี่ไม่กินเลยครับ
อันนี้ นี่ของน้องอยู่นี่ อันนั้นของแม่ นี่ เนี่ย ของตัวเองอยู่นี่ก็กิน
ส่ง ไล่ส่งเรา
ครับ
ไล่แม่ไปส่งไหม จริงจังเลย
อร่อยไหมคะ